เอาแล้วครับผมมา เห็นอย่างนี้ก็คือหมายความว่านะครับผม อัปเดต season pass ใหม่นะครับดีสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ดูไม่ได้ว่ะ ซีซั่นใหม่นะครับผม มันจะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ ซาบูนะครับผมแหมไม่ใช่นักมวยปั้มนะ คนละซาบูกันนี่ภาพแท้นะครับ อันนี้ภาพพรีเมียมอ่ะอย่างสวย โอ้โหภาพสวยมาก ก็จะมีตัวอื่นด้วยนะ อ๋อสตอมด้วยนะกาคาซาแบบสวยๆนะครับผม เอาละก่อนอื่นนั้นนะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะ เก็บเหรียญก่อนนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เลยนะครับเดวิลตัวนี้ผมล็อกไว้ก่อน เอาละนี่50เครดิตนะครับผมได้มาแล้ว นี่นะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้อีกมากมายนะครับ จริงๆนี่ผมได้การ์ดนี้มาแล้วเนาะ เห็นบางคนอยากได้ตัวนี้กันอะเซรา ผมมีแล้วครับเซราเน่เซราผม ชอบมากตัวนี้ตัวนี้มีประโยชน์ดีนะ แอนแมนผมเปลี่ยนดีกว่าวะ ผมเอาตัวนี้ดีกว่าแอนแมนวาเลียนภาพมันสวยมากเลยดูดิ แอนแมนตัวเนี้ยอ่ะ อัพเลยแล้วกันเพื่อความสวยงามนะครับ โลโก้เปล่งแสงซะด้วยมา นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ได้อะไรเนี่ย200โกครับ <laughs> ก็ยังดี เอาไว้ซื้อเนี่ยครับ200เนี่ย อ๋อไม่มีแล้วเนาะ <laughs> ไม่มีแล้วครับ โอ้โห เสียดายมากเลย โกน่าจะไปซื้อพวกนี้แหละเนี่ยซื้อพวกเนี้ย แต่ผมไม่เอาอ่ะ <laughs> อ้าวพื้นที่เด่นๆของวันนี้คือเทือกเขาอีเทอร์นิตี้นะครับ หลัง turn 3เพิ่มการ์ดก้อนหินลงมาในฝั่งที่แพ้ เอามาทำไมเนี่ยสถานที่เนี่ย <laughs> สถานที่ใหม่ด้วยนะครับ มา วันนี้3แมตช์เต็มๆมาเลยนะครับผม มา3แมตช์เลยนะครับไม่กันเสียเวลานะครับ เอากันเลยนะครับผม เฮ้ย Daily Bugle อ่ะ ได้ Angel โถ่เอ้ย มาทำไมเนี่ย มีประโยชน์เลย เอา Sunspot ลงดีกว่านะครับ ง่ายๆ Sunspot ลงมานะครับ ลง Angel โอ้ ได้ Angel เหมือนกันแน่เลยผมว่าเนี่ย มีค่าเท่ากัน คลีนครับ หลัง turn 4ลงไม่ได้นะครับ เอาไซล็อกดีกว่าวะ เพื่อเพิ่ม Energy ใน turn ต่อไป มันจะได้4 Energy นะครับ อันนี้ อ้าว มีเหมือนกันเลย ใจตรงกันนี่ว่ะ ไอคนนี้ใจตรงกันเลยว่ะ อ้าว ไอ้นี่มาจนได้ <laughs> เทือกเขา Eternity นะครับ หลัง turn 4อันนี้ turn 3นี่ว่ะ ลงไอ้เจ้าอะไรดีวะเนี่ย กับแองเจิลดีกว่า ดูซิมันจะรู้เรื่องไหมอ่ะ แผนที่เนี่ย มันจะหู้เรื่องหรือเปล่าครับ ประเด็นอ่ะ อ้าว <laughs> อันนี้หลัง turn 4ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย ได้ก้อนหินแล้ว <laughs> อ๋อ อย่างนี้เองอ่ะ โอ้ มันจะ Funny Fury แน่เลยอ่ะ อันนี้ ผมนึกไม่ออกแล้ว จะเอาอะไร ตัวนี้แทนแล้วกัน ว่าจะเอาไว้ตัวพิเศษมา มันยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห คิดอะไรอยู่เนี่ย มันก็ได้แค่นั้นแหละ อ๋อ โอ้โห เขา โอ้ ว่าแล้วเชียว ไปซะแล้วตัวโปรดผมไปแล้ว นะ เอา Funny Fury อยู่ดีอ่ะ มีประโยชน์อันใด การ์ดตรงข้ามเหรอ ผมเอาโรแนนมีอยู่นี้ดีกว่า อ่าฮะ โอ้ลงเต็มเลยอ่ะ โอ้โห เว้ยขอบคุณมากครับ ซีเนจี้เหมือนกันเลย อ่า นั่นแหละ ซีเนจี้ว่ะ แต่ถ้าเด่นก็คือ นี่ครับ อันนี้แน่นอนการ์ดมันสวยมากเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อ เอ้ย ผม บายมา บายมานั่นเอง อุ้ย อุ้ย ชนะผม เย้ อันแรกก็ชนะแล้วนะฮะ แต่การ์ดนี่สวยจริงนะครับ นี่เห็นการ์ดเนี่ย สวยมาก นี่ก็สวยนะครับ นี่ อันนี้เริ่ม re-season แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวใหม่ละ นี่เซราครับผม ชอบมากเลยตัวเนี้ย โห ซาเวจแลนด์อะ มีทั้งซาบู มีทั้งสตอม มีทั้งไอเนี้ย มีตัวอะไรอะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ คาซ่าคาซาครับผม โอ้โหตัวสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ พรีเมียมนะครับ เหลือตั้ง4สัปดาห์เนี่ยไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ โอเคแมตช์ที่2ครับผม อุ้ยขอโทษนะครับแหม ไม่ได้ปิดไอ้นี่ <laughs> ไม่ได้ปิดแจ้งเตือนนะครับขออภัยด้วยมา โอ้ซากปรักหักพังว่ะ โอเค ข้ามไปเลยครับ แล้วจะมีตัวเจ๋งแล้วเว้ยไม่ต้องห่วงแล้ว เดอะฮับสุ่มมา1ใบครับ ได้วอลแพดโอ้ยวอลแพดว่ะดีว่ะ เอานี่ไปเลยนี่ ลง1เอเนจีเพิ่มอีก1นะครับเสมอเสมอโอโคเย่เหรอ โคเย่ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเอาเลยอโพคาลิป <laughs> ช่วยด้วยลูก ให้มันลงไปตรงนั้นนะไม่มีประโยชน์หรอก นี่ ชึบมาเท่ไหมอ่ะ อ๋อคิดจะทำอย่างนั้นหรือ โอ้ยกลัวจังเลยอ่ะมานะ เอามดกับฟิลโคสันลงไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเลย นาเคียเหรอ บวกอีก4นี่ไง เพิ่มอีก2โอ้โหวิกฟิลลี่ดับเบิลใบ เอามาไหมอ่ะ เทิร์น5แล้วเหรอ เอาวอลแพดดีกว่า วอลแพดได้เพิ่มพื้นที่ว่างเข้าไว้ครับ บวกอีก4โอเค9มาสุดท้ายเอาลงอโพคาลิปเลย นี่ ลงเขาเลยครับ ตัวนี้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าแพ้คือแพ้อ่ะ เสี่ยงเลยอ่ะ ไม่รู้มันมีกลยุทธ์อะไรของมันนะสิ โอ้โหทัชมาสเตอร์เหรอ เกือบแพ้ <laughs> เกือบแพ้มา อุ้ยเขาลงทัชมาสเตอร์อ่ะมันคืออะไรจำไม่ได้แล้ว การ์ดนี้จะมีพลังต่อสู้เท่ากับการ์ดที่คุณลงก่อนหน้าโอ้ใช่ครับ ถ้า turn ที่แล้วไหนสูงสุดมันก็เอาสูงสุดลงมาอันนี้ฉลาดนะ เกือบแพ้ครับเวยเนย อ่ะแมตช์สุดท้ายครับผมเดี๋ยวค่อยเก็บนะไป เอ๊ะหน้าโปรไฟล์เดียวกันหมดเลยอ่ะ <laughs> เขาไม่เปลี่ยนเรื่องไงนะเนี่ย เอฟเฟกต์ต่อเนื่องจะเพิ่ม2เท่าครับผม Citadel โอเคเลย แต่เราไม่มีไอประเภทต่อเนื่องเลยครับ มีแต่การ์ดเปิดตัวทั้งนั้นเลย <laughs> 4ใบทั้งหมดเลย ไม่มีนะครับ โอเคข้าม skip เมื่อย้ายการ์ดมาที่นี่จะถูกทำลายเหรอ ไม่ต้องแล้วครับ ลงแม่งเลย นี่ต่อเนื่องนี่ต่อเนื่องอยู่นี่ครับ เฮ้ยรอโลแน่นว่ะ 2เท่าแน่ โอ้โห อุ้ยแต่การ์ดมันสวยดีว่ะ โอ้โหซินแมตเตอร์ลอนดอน <laughs> เสร็จโจรแน่ มีเซร่าด้วย <laughs> เฮ้ย มาดีว่ะ โอ้เดเดวิล อย่างโหดอะ ผมไม่ใช้สวอตมาสเตอร์แน่นอนอะ กลัวโดนเซร่าทิ้งแน่ๆอะ ผมไม่เอาอะ ผมไม่เอา ผมไม่เอาแน่ๆอะ ดูทรงแล้ว ไอ้พื้นที่นี่โกงมากเลยเซเตอร์ลอนดอนอะ <laughs> มันจะลงพื้นที่หนึ่งตัว แอนท์แมนเหรอ ลงไปเลยครับ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยว turn หน้าลงเซร่าแน่นอนครับ ผมชัวร์แล้ว เซร่า เซร่าแน่นอนครับ 100% เซร่าแน่ๆ แน่จริง เห็นไหมล่ะ ลงเซร่าจะโกงไหมล่ะนั่นน่ะ ตกใจแน่เลย <laughs> มั่นใจมากครับ ไม่รู้ชนะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ แล้ว turn สุดท้ายจะลงไอ้นี่เลยอ่ะ ลงโรแนนเลยอ่ะ มันจะรู้จะได้เปล่า โอ้โห What the hell อุ้ยดีไม่ลงฝั่งนั้นน่ะ นี่ ลดไปเลย double โอ้โห แต่มันบังด้วยสุนัขอะดิ ความสามารถเปิดตัวไม่มีผลน่ะ ซัวแล้วไงอ่ะ อ๋อ แต่ยังดีมีต่อเนื่องนี่หว่า ใช่ใช่โรแนน โรแนน เปิดตัวใช้ไม่ได้หมดเลยอ่ะ โอ้โห สวยแล้วอ่ะ แต่โรแนนใช้ได้ตัวเดียวตอนนี้แล้วก็ แบ็คแพนเทอร์ยังไงก็ไม่ได้นะครับ แบ็คแพนเทอร์ มันไม่ได้หมดเลยอ่ะ ลงมาแต้มเยอะๆดีกว่าเนาะ นิกฟิวรี่ไปเลย อ่ะ ยังไงก็ไม่ได้นะครับ มีโรแนนได้ตัวเดียวอ่ะ ลองเสี่ยงดูอ่ะ ไม่อยากให้มีซิลเวสเตอร์ลอนดอนมาสัก 2-3 ที่อ่ะร้อย โอ้โห มันลงงี้เลยว่ะ ลงแบบชาญฉลาดมากอ่ะ ปึ๊บ โอ้โห มันก็ แพ้อยู่ดีอ่ะ ทุเรศมากเลยอ่ะ <laughs> แพ้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่ชนะครับ <laughs> เสมอแต่ว่าดูค่า status นี่รู้สึกเราจะมีตัวไหนดีกว่าวะเอานิกฟิลลี่มั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ ชนะครับ เย้แมตช์สุดท้ายเราชนะว่ะ เสียละอัพพอดีเลยว่ะ อัพซะหน่อยตัวนี้เทพมาก Animate โอ้โห เซล่ายังเท่อะ การ์ดที่โกงสุดๆเลยอ่ะ การ์ดนี้ ดีอะดีเลยครับ อันนี้ ถ้าโผล่ในเด็กนะ เรียบร้อยอ่ะ <laughs> มีปัญหาเลย โอเคครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน ก็นี่2อัน ซาเวทแลนด์นะครับ แต่การ์ดมันก็ดีเหมือนกันนะไอเนี้ยใช้ได้เลยครับ การ์ดที่ใช้สี Energy ของคุณจะลด Energy 2 แต่ขั้นต่ำต้องลดแค่1อ่ะ สี Energy อ่ะ ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้ เหลือตั้ง4สัปดาห์นะ อันนี้ เอาแล้วผมจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับMarvel Snap ครับผม เดี๋ยวค่อยมา ชมกันต่อใน chapter ต่อไปครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย